สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับวันนี้ ก็จะทำเป็นแหนมเนื้อนะครับ อันนี้เนื้อซี่โครงนะครับมันก็จะติดมันนิดหนึ่งนะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มากล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ นำไปสะเด็ดน้ำนะครับอย่าให้มันมีน้ำไหลออกมานะเพราะว่าถ้ามันมีน้ำไหลออกมาเยอะเนี่ยหรือน้ำเลือดเนี่ยบางทีมันจะทำให้ตัวแหนมของเรา เน่าได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับนะจากนั้นเนี่ยเราเตรียมเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรามาดูในส่วนประกอบก็สำหรับเนื้อเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นส่วนอื่นก็นะครับที่ติดมันน้อยกว่านี้หรือว่า มันเยอะกว่านี้อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนะครับแต่ว่าอย่าเน้นให้มันแบบว่าเป็นเนื้อมากนะครับเพราะว่ากินมันจะไม่อร่อยนะครับมันจะค่อนข้างแข็งเนาะก็แนะนำให้แบบเลือกที่มันติดมันนะครับมีเนื้อแบบนี้จะดีกว่านะครับส่วนประกอบถัดไปนะครับก็จะเป็น กระเทียมนะครับวันนี้ผมใช้กระเทียมไทยแบบนี้เนาะแล้วก็นำไปปั่นนะครับหรือโขลกก็ได้นะครับเลือกกระเทียมที่มันค่อนข้างสะอาดเนาะจากนั้นก็จะเป็นเกลือนะครับผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับข้าวเหนียวนะครับอันนี้ข้าวเหนียวนึ่งสุกนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับอันนี้ผมแบบเอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะคือแบบให้มันเย็นสนิทเนาะอย่าใช้ข้าวเหนียวที่มันร้อนนะครับนะแต่ว่าถ้าไม่ใช่ตู้เย็นก็คือแบบใช้อุณหภูมิห้องก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจาก อันนี้ ใส่เกลือนะครับลงไป ประมาณ 3 ช้อนชานะครับเดี๋ยวนี้ผมจะใส่ถุงมือนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับแต่ว่าจะไม่ใส่ถุงมือก็ได้แต่พอดีวันนี้มือเป็นแผลด้วยนิดหน่อยนะครับก็เลยจะ ใช้ ถุงมือนะครับ นี่จะขยำเกลือก่อนนะครับ มันเข้ากัน จากนั้นก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ อันนี้ผมจะใส่ประมาณ 2 ช้อนชานะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ สังเกตไหมว่าตอนผมขยำมันจะไม่มีน้ำออกมาเลยนะครับ ให้มันแห้งๆแบบนี้เนาะ แล้วก็เราขยำเกลือก่อนเดี๋ยวให้เกลือมัน ซึมเข้าไปในเนื้อวัวก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเกลือมันไม่ทั่วเนี่ยหรือความเค็มไม่ถึงนะครับ บางทีมันจะทำให้แหนมของเรา เกิดอาการเน่าได้เนาะ เพราะฉะนั้นผมก็จะขยำเกลือให้ทั่วก่อนนะครับ พอขยำเกลือจนทั่วนะครับ สูตรถ้าเป็นเนื้อเนี่ย ผมจะใส่ น้ำตาลนะครับ ลงไป ประมาณ1ช้อนชานะครับ ขยำจะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมแล้วก็นัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าใส่นิดเดียวมันไม่หวานนะครับ พอขยำในส่วนของเกลือนะครับ แล้วก็ ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลเข้ากันเรียบร้อยนะครับ ผมจะใส่กระเทียมนะครับ สำหรับกระเทียมอันนี้ใครจะใช้เป็นกระเทียมจีนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเนาะ ขยำ ครับให้ทุกอย่างมันทั่วถึงก่อนนะครับ เทคนิคของผมก็คือการเนี่ย ขยำไปทีละอย่างนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงหรือว่า ตัวทุกอย่างมันเข้า กันดีนะครับ พอ ตัวกระเทียมนะครับ กับ ตัวเครื่องปรุงเข้ากันดีนะครับ ผมก็จะใส่ ข้าวเหนียวลงไปนะครับ ใส่ข้าวเหนียวลงไปก็ บี้ๆหน่อย ข้าวเหนียวเนี่ยจะช่วย ทำให้มันมีรสชาติความเปรี้ยวนะครับ พยายามขยำให้เม็ดข้าวมันแบบว่าแตกออกแล้วก็ เละๆนิดนึงนะครับ ขยำไปเรื่อยๆเนาะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ จากนั้นก็มาแพ็คใส่ถุงนะครับ ผมใช้ถุงพลาสติก ถุงร้อนนี่ครับ ซ้อนกัน2ใบนะ แล้วก็ มาใส่นะครับ ใส่เราก็จะใส่เป็นขนาดตามที่เราแบบเขาเรียกว่า เราจะ แบ่งกินทีละครั้งละเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นก็ได้นะครับ ผมจะ แบ่ง ประมาณ2ถุงนะครับ ถุงละประมาณ300กรัมเนาะ หรือใครมีกล่องที่แบบว่าสะอาดสะอาดแบบว่า มีฝาปิดก็ใช้ได้นะครับ แล้วแต่ ความสะดวก ก็ แค่ประมาณนี้ แล้วผมก็จะมาไล่อากาศนะครับ กดให้มันแน่นๆนะครับ อย่าให้แบบว่า มันมีอากาศเข้าไปด้านในนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีอากาศเข้าไปด้านในมันอาจจะทำให้ เสียได้นะครับ อัดให้แน่นเลย นะครับเห็นไหม แบบนี้นะครับ อัดให้มันแน่นๆแน่นๆมากๆแล้วก็ บิด ให้แน่นที่สุดนะครับ ก็ใช้หนังยาง รัดให้แน่นที่สุดนะเท่าที่จะทำได้นะครับแบบนี้ นะ ก็ จะได้แบบนี้นะครับนี่นะ เดี๋ยวผมจะหมักทิ้งไว้นะครับประมาณ 1-2 วันนะครับขึ้นอยู่กับอากาศนะครับถ้าอากาศร้อนเนี่ยบางทีวันเดียวก็ใช้ได้ครับแต่อย่างน้อยก็ สัก2วันนะครับให้มาดูนะถ้ามันใช้ได้เนี่ยมันจะเริ่มแบบมันจะเริ่มพองออกนะครับนะก็ใช้ได้ทีนี้เราทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ พยายามอย่าให้มันโดนแสงแดดมากนะครับหรือว่าอย่าให้ร้อนจัดนะครับหาผ้าคลุมไว้นิดนึงก็ดีนะครับนะเดี๋ยวจะหมักทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเรากลับมาดูกันนะครับ อันนี้หมักไว้2วันนะครับก็คือ ถุงมันจะเริ่มพองๆเนี่ยก็ดูเอานะครับเช็คเอา ดมกลิ่นให้มันมีกลิ่นแหนมอ่ะก็คือใช้ได้นะครับใครอยากได้เปรี้ยวกว่านี้ก็หมักเพิ่มอีกสัก 2-3 วันนะครับแต่ว่าถ้าใครพอแล้วเนี่ยก็เอาใส่ตู้เย็นนะครับถ้ายังไม่กินเนาะ นี้เดี๋ยวผมจะแบ่งใส่ตู้เย็นไว้ถุงนึงก่อนนะครับ อย่างหนึ่งผมก็จะ มาลองทอดให้ดูนะครับ จริงๆสูตรแหนมผมทำไว้ หลายสูตรนะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับ เปิดให้ดูเลย ว่าเป็นยังไงนะครับ เห็นไหม ใช้ได้นะครับ สีสวยมากไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าเหม็น เลยนะครับ ข้างในคือแบบว่า เป็นสีชมพูสวยมากอย่างนี้คือ โอเคเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ นำไปทอดนะครับที่ผมใส่ตะแกรงแบบนี้เพราะว่าเผื่อมันมีน้ำนะแต่ถ้ามันไม่มีน้ำก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ทอดแบบนี้ได้เลยนะครับหรือใครจะแบบว่าคลุกแป้งสักหน่อยอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ มา ทอดได้เลยนะครับตั้งกระทะ อันนี้จะสังเกตว่าผมไม่ได้คลุกแป้งนะครับน้ำมันอาจจะดูเก่านิดนึงเพราะว่าอันนี้ผมใช้ทอดไปแหนมไปหลายตัวแล้วนะครับ ผมจะใช้แล้วก็ เคลียร์ ทีเดียวนะครับ นี่ถ้าเกิดใส่ไปแล้ว น้ำมันมันไม่ร้อนก็เพิ่มไฟขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็ คอยคนๆหน่อยเพราะว่า อันนี้ถ้าไม่คลุกแป้งมันอาจจะแบบว่าติดกระทะได้นะครับ แต่ว่าถ้าเดี๋ยวถ้ามันน้ำมันมัน ไม่โอเคแล้วเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเนื้อเนี่ยเราไม่ได้คลุกแป้งก็อาจจะต้องคอยคนๆเขาหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกระทะนะครับ หลังจาก ทอดแหนมเนื้อนะครับจน ได้ที่แล้วประมาณนี้ก็พอนะครับ เพราะว่า มันสุกแล้วถ้าทอดนานไปเดี๋ยวมันจะแห้งเกินนะครับก็ตักขึ้นนะครับพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเนาะ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับแหนมซี่โครงเนื้อทอดกลิ่นหอมมากชิมกันดูสีแบบว่า อันนี้คือแบบได้ที่มากนะ ชิมกันดูนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่า ได้ที่พอดีนะครับตัวเนื้อเนี่ยหลายคนมองว่าซี่โครงมันจะแบบเหนียวไหมต้องบอกว่าพอหมักแล้วว่ามันนุ่มมากครับนุ่มกำลังดีแต่ว่าก็มีให้เคี้ยวหนึบๆมีความหอมของเนื้อมีความหอมของมันเนื้อนะครับ รสชาติเนี่ยเปรี้ยวเค็มกำลังดีนะครับ อร่อยมากนะตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นกับแกล้มครับหรือว่าแบบกินกับเครื่องเคียงต่างๆเนี่ยอร่อยแน่นอนนะครับก็ ลองไปทำดูนะครับสำหรับแหนมซี่โครงเนื้อนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ